One News ตรงไปตรงมา
กด Like ใช่เลย จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่ามีวัดอยู่มาก แต่คุณผู้ชมที่ขับรถไปทางถนนพระรามสองมุ่งหน้าสู่เพชรบุรีทางคลองโคลนก็จะพบว่ามีวัดอยู่แห่งหนึ่งโดดเด่นอยู่บนภูเขาเพียงลูกเดียวของจังหวัดสมุทรสงคราม ตอนนี้ผมยืนอยู่บนเขาเพียงลูกเดียวในจังหวัดสมุทรสงครามเขายี่สารซึ่งที่นี่เป็นที่ตั้งของวัดเก่าแก่วัดเขายี่สารครับ ที่วัดแห่งนี้เป็นเป็นเป็นภูเขาที่ผมเห็นเป็นวัดหลายชั้นมากเลย
มีเขาลูกเดียวในสามสมุทร เรียกว่าเขาสามสมุทรสวยสุดประตูวิหารนี่นะ
ครับ
นมัสการหลวงพ่อปู หน้าดูวังมัจฉาพัฒนาป่าชายเลน พิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน อุทยานการศึกษานี่เป็นคำฝันของวัดเขายี่สาร
วัดเขายี่สารแห่งนี้มีพระอุโบสถหนึ่งหลังเพื่อให้ทำพิธีทางศาสนาและพระวิหารเก่าแก่ที่ประดิษฐานพระพุทธบาทสี่รอยและหลวงพ่อปากแดงคาดว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายอายุกว่าสามร้อยปี พระพุทธรูปที่อยู่หน้าอุโบสถและวิหารจะเป็นพระปางห้ามสมุทรเพราะเชื่อว่าจะช่วยห้ามลมพายุเนื่องจากวัดอยู่ใกล้ทะเล บริเวณตรงนี้ฮะหลวงพ่อ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็เป็นที่ทำบุญเมื่อก่อนนี้เราใช้ตั้งตั้งบาตรอันนี้ตั้งสำรับข้าวหวานนะพระก็นั่งสวดอยู่บนนู้น
ใครที่มาเที่ยววัดเขายี่สารในวันเสาร์อาทิตย์จะได้เจอกับน้องอั๋นเด็กในชุมชนยี่สารที่รักและผูกพันกับเขายี่สารมานานจะมาทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ให้กับนักท่องเที่ยวโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
มีมีมีวิหาร
อืม
วิหารหลวงพ่อปากแดง
เออ
ก็รอยพระบาทสี่รอย
อืม
ก็ศาลาศาลาทำบุญเก่า
คือเรารู้ประวัติเนี่ยมาตั้งนานยังรู้นานแล้วเราศึกษาเองเหรอ
ศึกษาเองครับ
เฮ้ยจริงดิ
จริงครับ มีครูสอนมาครับ
มีครูสอนด้วยศึกษาเองด้วย
ครับ
อ๋อ
สืบสืบในใน Google ครับ
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงครับ
เฮ้ย Google เลยเหรอ
ครับ
ระหว่างทางลงเขายี่สารเราจะได้เจอถ้ำเล็กๆเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางสายญาติเก่าแก่คาดว่ามีตั้งแต่เริ่มสร้างวัดเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่งดงามมากๆครับ อีกหนึ่งความพิเศษของวัดแห่งนี้ก็คือมีพิพิธภัณฑ์เขายี่สารชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ได้ร่วมมือร่วมใจกันสร้างขึ้นโดยใช้ศาลาการประเรียนเก่าของวัด บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของชาวชุมชนยี่สารที่มีอาชีพหลักคือการทำประมง สิ่งของทุกอย่างในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ชาวบ้านได้นำมาเก็บรวบรวมไว้เพื่อให้ผู้ที่มาเยือนเขายี่สารได้เรียนรู้ครับ การที่คนเราจะประสบความสำเร็จและก้าวสู่อนาคตได้นั้นจะต้องรู้จักเรียนรู้ประวัติศาสตร์เป็นอย่างดีเสียก่อนนะครับ ซึ่งที่เขายี่สารแห่งนี้มีสิ่งเหล่านี้ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้มากมายแบบนี้แค่ต้องขอกด Like ใช่เลย สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
One News ตรงไปตรงมา